จากภาษา
พรรษา4กับพรรษา1
อันนี้หลวงตาไม่ ไม่ถวาย ไม่ต้องกราบหลวงตานะครับนะหลวงตาท่านไม่ให้กราบเด้อครูบาอาจารย์ครับผม ถวายของ ได้ช็อตเด็ดตลอดเด้อคนนี้
อันนี้ผมขอถวายยา อันนี้ยานวดครับ อันนี้ยานวดนี่ยาฉันนี่ยาแก้ร้อนในครับ ยาแก้ร้อนใน อันนี้ขนม อันนี้น้ำผึ้งครับ
เดี๋ยวนะ ไป
เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นซองอะไรครับเนี่ย
ต้มน้ำผึ้ง
อันนี้ซอง โอ้อ๋อซองเปล่าซื้อเหรอ
ก็กราบหลวงพ่อ
ครับผม ครับเดี๋ยวขึ้นรถจะพูดขึ้นรถ
พระอาจารย์อยู่ที่วัดไหนครับ
อยู่วัดท่าตอนครับ
วัดท่าตอน
ครับ
อำเภอนี้เนาะ
ครับ ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
พระอาจารย์ชื่ออะไรนะพระอาจารย์ชื่ออะไร
ครับ พระอาจารย์ดนอ่องอธิสารโนครับ
อ๋อแล้วอันนี้เท่าไหร่ครับ
พระโจครับ
พระจอนะครับ
ครับ
สาธุนะครับสาธุนะครับ
ครับ ครับ
เข้าไปดูในช่องอานนท์ถ่ายวัดนะครับ
อ๋อครับได้ได้
ใน YouTube เอ้ย YouTube
ได้ครับเห็นอยู่ครับเห็นอยู่
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับ
<laughs>
ลงไทยของหลวงตาครับ